ตรงนี้ผมไม่ทราบเหมือนกัน
ใน ในทวิตนี่ น่าจะน่าจะบอกไม่ได้นะ
น่าจะพิมพ์ไม่ได้เนาะ
เพราะว่าเป็นอีโมจิไปแล้ว
<laughs>
<laughs>
ก็บอกในเฟซแล้วกัน
เออเนี่ย พวกคุณอ่ะ เออ มาลำกันอ่ะ เออ มันก็เลยอดพิมพ์กันไง เออ นี่เรียบร้อยนะ พิมพ์อีโมจิขำๆไป อืม
จะพิเคราะห์การการคู่นี้จะเกิดจากการแบนเฟสที่น่าจะเป็นไม้สามปากฉลามหนึ่งตามสูตรเหมือนเดิมครับและที่จะเป็นเกมแรกระหว่างฮิโรชิครับกับแก๊งโตว่าจะ
อ่ะ ก็เหมือนเดิมครับแบนเมตาไม้สามปากฉลามหนึ่ง เรียบร้อยครับเดี๋ยวเข้าสู่ในเกมกันเลยครับสำหรับฮิโรชิกับแก๊งโตครับ
ครับผม
ผลลัพธ์จะเป็นยังไงครับผม
อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตแล้วกันนะพอดีเห็นเป็นแชทครั้งแรกนะครับผมนะ
นะครับ
ลองดูไหมนะไมเคิลว่าเขาโดนปิดกั้นแชทจริงหรือเปล่า
นับถอยหลังยี่สิบวิสุดท้ายครับ
ใครที่ดูอยู่ในทวิตนะครับผมเนาะแล้วกำลังฟังอยู่ในไลฟ์สดขณะนี้ครับ
ครับ ครับผม
ลองส่งข้อความมาหน่อยครับถ้าเกิดว่าส่งไม่ได้ให้ลองส่งอีโมจิมาหน่อยครับผมเพื่อเช็คว่าผู้ชมยังดูอยู่จริงๆครับ
เขาดูอยู่ไอ้ควายมึงไม่ให้เขาพิมพ์ไอ้โง่
แต่ไม่สามารถพิมพ์ออกมาเป็นข้อความได้
ไอ้เหี้ยนี่มึงสมองกลับแล้วป่ะเนี่ยไอ้ควาย
เออ
มีไหม
หมาแก่นี่
ไอ้เหี้ย
หมาแก่นี่เขาบอกเสเตอร์หรือเปล่าหมาแก่เนี่ย
ไอ้เหี้ยมึงไม่ให้เขาพิมพ์ไอ้ควายเขาก็ต้องไม่พิมพ์ดิแล้วมึงจะมาเช็คทำเหี้ยอะไรคนก็ไม่มีบอทไอ้สัตว์
อ้าวโอเคนะครับผมชัดเจนครับก็คือ ทุกคนเนี่ยครับผมยังอยู่ในไลฟ์สดอยู่นั่นเองนะครับผมแต่อยากจะพิมพ์แหละแต่พิมพ์ไม่ได้นะครับเพราะแม่งเปิดพิมพ์เสร็จปุ๊บด่ากันยับเลยทีนี้
โง่ชิบหาย พี่วัวปนเลย ครับพี่เฟรม
เดี๋ยว
ธรรมดาครับวัยรุ่นใจร้อนนะครับอืม
เดี๋ยวเดี๋ยวมีสายฟ้าเดี๋ยวมีสายไฟเดี๋ยวมีสายร้องเดี๋ยวมีฮิโรชิฮิโรชัยกันไปนะครับผมก็
ดูเข็มมึง
ก็ต้องบอกเลยว่าไอกะก็อยู่กับทางด้านของ
อืม
Star Town เนี่ยมานานละนะครับผมต้องอู้อยู่กันตั้งแต่ gen แรกๆเลยนะครับผมเราอยู่กับทางด้านของ
ครับผม
อ่าพี่ต๊อตตินะครับผมและเฮียหมัดนั่นเองนะครับ
ครับ ครับ
อืม
อ่ะ เราดูครับ
ครับ
อ่ะก็เขาดาวเรียบร้อยครับ เข้าสู่เกมแรกนะครับในคู่ที่สองของวันนี้นะครับสำหรับ
ครับผม
Star Town eSport นะครับ หลังจากที่ดูไว้เข้าไปรอก่อนแล้วครับสำหรับผู้ชนะ คู่นี้ใครชนะเข้าไปเจอกับดูไว้ครับผมก็รอดูกันเลยครับ รอดูฟอร์ม รอดูฝีมือเลยครับ และการแข่งขันคู่นี้จะใช้แผนที่เวสต์พุชชี่คาแนลนะครับ หรือว่าหมู่บ้านริมน้ำโอ้โห หมู่บ้านนี้ต้องบอกว่าตอกซอกซอยเล็กเหลือเกิน แล้วมาดูที่ airdrop กล่องแรกครับ คอมโบเก็บกล่องเล็กไปก่อน แต่กล่องใหญ่อาร์ตกำลังไขอยู่ตอนนี้ ตอนนี้ทางด้านบิ๊กบูมพยายามคอยขัดให้เพื่อนอยู่แล้วเคโล first blood ไปก่อนแล้วครับ ตอนนี้อ่าบารอนพยายามอ้อมเก็บพยายามรอบทำลายจังหวะเอาคุณไขช้าแล้วผมขอไขก่อนก็แล้วกันครับอ่าเราจะไปดูธงก่อนครับว่ามีใครเก็บหรือเปล่าตอนนี้
ไข่ชา
อ่ะก็ต้องบอกว่าครั้งนี้นะครับผมด่านเวสพุชชี่ครับผมหรือว่าด่านแม่น้ำริมคลองเนี่ยนะครับผมเป็นด่านแรกนะครับที่เริ่มการแข่งขันนะครับผมเพราะสังเกตได้ว่าทุกๆด่านที่เคยเล่นกันมาด่านนี้จะเป็นครั้งแรกครับผมนะไมเคิลครับ
มันไม่มีเหตุผลนะ ครับผม ครับ
อ้าวก็เป็นการเปิดซิงเลยนะครับผมให้กับด่านนี้นะครับ map ตรงนี้เลยนะครับเพราะว่าที่อื่นยังไม่มีนะ
อ่า
นะครับนี่คือครั้งแรกครับผมของ Star Town Esports ครับที่
ใช่ครับ
เป็นด่านใหม่
ครับ
นะครับผมของเวสพุชชี่ในจุดตรงนี้นั่นเองของใน Star Town ครับ
ครับผม
อืมอ่ะก็เป็น map ที่คลาสสิกนะครับ ก็เห็นตั้งแต่การแข่งขันใน e-sport ตั้งแต่แรก ๆ เลย
อืม
นะครับซึ่งเป็นแผนที่ที่แน่นอน
ครับผม เพิ่งแข่งครับเพิ่งแข่งเพิ่งแข่ง
อยู่ที่การหามุมของปืนเลยคู่เนี้ยมุมแผนที่เนี้ยปืนสำคัญมาก
ครับ
เพราะว่ามันจะมีตรอกซอกซอยมีบนชานมีบนหน้าต่าง มีบนหลังคาใครขึ้นไปได้ได้มุมดีๆ
จบคู่นี้ smd นะครับจบคู่นี้ smd ครับ
ต้องบอกว่าโอกาสที่จะโดน kill เนี่ยยากมากๆนะอยู่ที่การฟิตซ้อมอยู่การที่หามุมเลย
ครับ ฮะ
ครับผมก็มาดูครับตามตรอกซอกซอยครับผมยืนจุดไหนได้เปรียบครับจุดไหนเสียเปรียบครับถ้าเกิดว่าใครที่ได้สามารถยืนจุดข้างบนได้นะครับผมอย่างมือปืนฮิโรชิเห็นไหมสังเกตขวามือบนอย่าง
พลาดด้วยเหรอ
อืม
จีโน่
โอ้ยเฮียยิงฟรี
ถ้าเกิดได้ยืนมุมแบบนั้นมุมดีๆแบบนี้ครับจะทำให้
อืม
โปโปโปตาเต้เหรอ
ฝั่งของแก๊งโทนี่นะครับผมเข้ามาใน fight ยากแน่นอนนะครับผม
โอเคโลเคไม้เคโลก็โหดฮะ
อ้าว
เคโลเก็บไปแล้วฮะ
จ้ะครับเคโรนะครับผมคิวออกไปหนึ่งแล้วครับ
ลิเซนอะไรเนี่ยจีโน่ฮะ
แล้วตอนนี้มานัวกันอยู่ที่ธงของฮิโรชินะครับฮิโรชิพยายามจะการอยู่แล้วตอนนี้เคโรกำลัง
ยังไงเปิดเอาอยู่ไหมโอ้จะโดนไม้เอาไม่โดน
on fire สุดๆเลยครับ ไล่ขี้หัวทางด้านแก๊ง โตเป็นว่าเล่นเลยครับ เอาแล้วครับ แล้วตอนนี้ เคโร double kill ไปแล้วครับคอมโบกับเจ
โอ้โห
อาร์ โดนตัดออกไปครับ แล้วทาโร่ครับ ไปสับคิมคืนมาได้ครับตอนนี้ฮิโรชินะครับ
เฮ้ยโตโดน
ต้องบอกว่าสับสนในธงของตัวเองแล้วครับ แล้วแอนิเมชันคนเก็บธงหงายท้องตึงออกไปครับสำหรับ
โอ้ย
Blue X นะครับผมถือว่าร้ายกาจมากๆ
อ่า
แล้วตอนนี้เหมือนว่าสีขาวฮิโรชิจะเข้ามาคุมธงของตัวเองได้เยอะขึ้นแล้วเนี่ยครับด่านนี้เก็บธงยากจริงเพราะว่ามุมแผนที่
เออมันมันเล็กมันเล็กมันเล็ก
พื้นที่มันน้อยเหลือเกินนะครับ เพราะว่าแอนิเมชันเสียบไปเสียบมาเสียบไปเสียบมาไอหมดเลยครับแกงโต
อืม
ถูกต้องครับผมก็ต้องบอกเลยว่าทำอะไรก็อาจจะเกิดขึ้นได้หมดนะครับผมนะ
ผมไปธงละ
ก็ต้องมารอติดตามครับผมตรงนี้ครับไม่ใช่ง่ายๆครับผมไม่ใช่ใครก็ได้ที่จะเล่นนะครับไม่ใช่ว่าใครก็ได้ที่จะมายืน
การธงไหวหรือเปล่าฮะ แบบใหม่ด้วย อืม
แล้วยิงสบายอย่างนี้ไม่มีครับผมทุกจุดสำคัญครับ
ครับ
นะฮะแล้วก็ความเล่นของมันเนี่ยการเล่นเนี่ยค่อนข้างที่ยากพอสมควรครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยแบบนี้ครับเวสปุชี่ครับผมทั้งสองแก๊งต้องเตรียมการซ้อมฟิตซ้อมมาอย่างดีครับผมเพื่อจัดการในระหว่างการยืนให้ได้นะครับผมจุดไหนสำคัญจุดไหนเล่นได้และจุดไหนเสียเปรียบนั่นเองครับ
ครับ ฮะ ครับผมแต่ผมเสียไม่ได้นะครับ
อืมเอาครับได้เจอกันแผนที่นี้ต้องบอกว่าหนักอกหนักใจแทนทั้งสองทีมจริงๆเล่นยากมากครับแผนที่นี้แต่ถ้าใครชนะก็ถือว่าผ่านด่านสำคัญได้ครับแล้วตอนนี้มาสู้กันที่
ใช่ครับ
airdrop อีกแล้วครับระหว่างบารอนกับบิ๊กบูมเอาแล้วครับ
โอ้โห
สนับกับปากฉลามสนับกับปากฉลามดูเชิงดูจังหวะใครดีกว่ากันแต่ตอนนี้โอ้โหทางด้านสูตรสีน้ำเงินชุดสีน้ำเงินแก๊งโตไล่สับโปเต้โปเต้หนีตายเอาชีวิตรอดก่อนแล้วเห็นไหมแล้วเห็นก็มาแล้วหวดไปคนละทีสองทีลุม
ฮะ
burst damage กันแล้วไม่รอดครับโปเต้ไปเกิดใหม่ครับ
ครับผมอ่าครับหกนาทีแล้วนะครับผมนะกำลังจะนับถอยหลังนะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าสกอร์นี่ยังศูนย์ศูนย์นะลุงเมเคิล
ครับผม
นะครับผมกลางจอของเรานะครับผมแต่ kill feed นี่ต้องบอกเลยว่าทางด้านของ ฮิโรชินี่เก็บทางด้านของแก๊งโตไปนี่ช่วงของต้นเกมเยอะพอสมควรเลย นะครับผม
อืม
แต่เรื่องของการเก็บธงนี่ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นอุปสรรคจริงๆนะครับผมสำหรับด่านนี้ครับ
ใช่ครับ ด่านนี้เนี่ยใครเก็บธงได้ก่อนโอกาสชนะต้องบอกว่าสูงมากๆนะครับ เพราะว่าการที่จะไปเอาคืนเนี่ยยากมากๆ เพราะว่าแน่นอนครับในเรื่องของการคุมธงการป้องกันธงเนี่ยด่านนี้ถือว่าป้องกันได้ง่ายมากๆ เพราะมีทั้งตรอกซอกซอยมีมุมให้ปืนได้ยิงตัดจังหวะได้ดีเหลือเกิน
เล่นยากว่ะ เล่นยากเล่นยาก
แล้วใครที่เก็บธงก็ต้องยืนลานโล่งๆนี่โอ้โหกว่าจะรู้ตัวอีกทีฉลามก็โผล่มาด้านหลังแล้วครับแล้วเคโลก็ยังโอ้โหยังคิวออนไฟต่อเนื่องแล้วเนี่ยครับพูดยังไม่ทันขาดคำกำลังเก็บธงอยู่หลังแตกเลยครับ
เออ
โอทอยไปเกิดใหม่เลยครับอุตส่าห์เก็บธงเนี่ยบอกแล้วตอกซอกซอยมันเยอะครับพอคุณเก็บธงหันหลังให้บ้านเท่านั้นแหละคุณออกมาจากบ้านมาแทงหลังเฉยเลย
ครับ ครับผมต้องบอกว่ายืนจุดไหนยังไงก็ตายครับลุงเมเคิลเพราะที่นี่ซอยเต็มไปหมดเลย
อืม
ไม่รู้ว่าจะออกมาจากซอยไหนคนนั้นก็จะออกคนนี้ก็จะออกเลยทำให้การต่อสู้เนี่ยนะครับผม
เล่นยากเล่นยากเล่นยาก ครับ
เดาทางไม่ได้เลยครับ
ยังไม่มีใครเก็บธงได้เลยฮะ
เพราะฉะนั้น ต้องบอกเลยว่าปืนนี่สำคัญเหมือนกันถ้าปืนยิงฟรีให้กับทางด้านของคนที่เก็บธงได้รับรองว่าการที่เก็บธงนี่จะไม่มีปัญหาแน่นอนครับ
แต่สมมติว่าตอนตอนนี้เหมือนฮิโรชิจะได้เปรียบหรือเปล่าฮะมี cooldown เยอะนะ
ใช่ครับผมอ่ะก็เดี๋ยวรอดูครับว่าธงแรกจะเป็นของใครครับไม่ว่าจะธง
ครับ
A หรือธง B ซึ่งผ่านมาแล้วห้านาทีธง B spawn ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมซึ่งต้องแบ่งการป้องกันไปทั้งสองธงเลย
ครับ อ่า
ใครทิ้งธงใดธงหนึ่งเอาไว้โอกาสที่จะโดนแซงโอกาสที่จะโดนนำสูงมากๆครับแล้วตอนนี้ดูว่าทั้งคู่กำลังจะโหมเข้าไปที่ธงของตัวเองเพื่อป้องกันกันแล้วครับแล้วฮิโรชิพยายามจะเข้ามาบุกเข้ามาแล้วเดมี่ตัดคิรุออกไปแล้วซังเตครับพยายามจะไล่สับถัดจังหวะให้เพื่อนอยู่แล้วสองมาเชเต้ฮิโรชิลุยเข้ามาแล้วฮิโรชิกำลังเก็บอยู่ตอนนี้ไม่มีใครยิงขัดไม่มีใครตัดจังหวะแล้วปากฉลามจะลุกขึ้นมาทันไหมกริดลุกขึ้นมาทันไหมนอนไม่ฟื้นฟื้นขึ้นมาแต่เขาเก็บไปเรียบร้อยแล้วธงบีขึ้นนำสามต่อศูนย์ฮิโรชิครับ
ได้ ฮิโรชิได้
ครับผมเป็นทางด้านของซังเตครับนะมือมาเชเต้ครับผมผู้ชายผมสีส้มครับเก็บธงไปที่เรียบร้อยทำให้ฮิโรชิขึ้นนำเป็นสามต่อศูนย์ครับ มาดูครับว่า เอ้าแล้วแข่งกันเก็บ airdrop หรือยังไงตรงนี้ นะครับเอาเป็นฮิโรชิครับผมบารอนเก็บได้ก่อนครับ บิ๊กบูมครับบิ๊กบอมครับ
โอ้โหไขดีไขไวไขเก่งเหลือเกิน
ไม่แน่นะเนี่ยไม่แน่นะ
นะครับผมสำหรับทางด้านบารอนนะครับเห็นกลับมาเก็บ airdrop หลายรอบมากแล้วก็มีโอกาสได้หลายรอบมากแต่ตอนนี้โซนของตัวเองฮิโรชิพอได้ปุ๊บกลับมาป้องกันพอป้องกันได้เรียบร้อยเลยครับโอกาสที่ทางด้านแก๊ง
ไม่แน่นะ
ฮิโรชิจะเข้ามาลำบากแล้วครับแก๊งโตต้องพยายามเอาธงคืนให้ได้ครับแก๊งโตพอกันธงเคลียร์ธงของตัวเองออกไปแล้วครับต้องพยายามไปเอาคืนครับแต่ดูรายชื่อของแก๊งโตครับพยายามจะลุกล้ำเข้าไปที่ธงของฮิโรชิให้ได้ครับเพราะว่าธงตัวเองเสียไปแล้วครับ
ครับ
อ่ะสังเกตครับผมทางด้านของธงโตครับแก๊งโตก็เก็บธงเหมือนกันนะ
โอ้ยเก็บฟรีเนี่ย
ฮิโรชิยังไงครับผม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วและเป็นผลสำเร็จของ
เรียบร้อย
แก๊งโตแล้วครับแก๊งโตครับผมเก็บธง
โอ้โห
A ขึ้นนำไปห้าต่อสามสกอร์ diff กันอยู่ที่
ไม่ฮิโรชิมันต้องเก็บตรงเอ
สองคะแนนครับผมนะเอา
เอาครับ
ได้ธง A ซะเลยทีนี้
โอ้โห ตัดมาอีกทีแก๊งโต
วุ่นวายแล้ว
แบบนี้แม่งยากว่ะ
เลย
โถมเข้ามาที่ธง A ของฮิโรชิครับผมฮิโรชิต้องบอกว่าอย่างนี้ก็ว้าวุ่นเลยครับโดนเก็บธง A นำไปห้าคะแนนเลยเท่ากับว่าขออีกแค่คนละธงเท่านั้นไม่ว่าแก๊งฮิโรชิหรือว่าแก๊งโตใครเก็บอีกธงหนึ่งได้นี่โอกาสชนะสูงมากๆเพราะว่าเหลือเวลาอีกแค่สองนาทีเท่านั้นแต่ถ้าเกิดแก๊งโตยังยันเสมอยังยันอยู่ที่คะแนนอย่างนี้ได้อยู่เท่ากับว่าฮิโรชิจะแพ้ไปในทันทีแล้วโดนแอนิเมชั่นแต่ฟาดหัวเพื่อนแทนครับแม่ทางด้านเจ้าเคโรครับโอ้โห
ต่อไปแล้ว อืม โอ้โห โอ้โหแทงกันเอง โต
นี่ครับตอนนี้ on fire สุดๆแม้กระทั่งหัวเพื่อนก็ไม่เว้นครับ
ออนไฟครับท่าน
แล้วซันฟูซันฟูพยายามคอยยืนเป็นด่านหน้าให้เพื่อนครับซันฟูพยายามบูสับเข้าไปที่หลังครับโอ้โหโดนสับกลางอากาศแล้วอาร์ตต่อยทางด้าน
โอ้ย
เจ อาร์ ใส่เกิดใหม่ครับแล้วตอนนี้มานัวกันอยู่ที่ธงของฮิโรชิครับแล้วแก๊งโตจะเก็บต่อเลยแก๊งโตจะแซงได้หรือไม่ไม่รู้ตอนนี้เก็บใหม่แล้วแล้วรู้หรือไม่ว่าลีโอกำลังเก็บอยู่บูเอ็กซ์เป็นมือปากฉลามตอนนี้พยายามจะเข้ามาแอนิเมชันเรียบร้อยครับตัดออกมาไม่ทันครับโอ้โหกลายเป็นว่าแก๊งโตยังเก็บไม่สำเร็จครับแล้วเก็บใหม่ครับสำหรับเคโร
ได้ละ ไม่รู้ธงเอนี่ธงเอป่ะ อีกอีกเม็ดหนึ่งอีกเม็ดหนึ่งอีกเม็ดหนึ่งไม่ทัน ไอสัตว์ปืนไม่มา ปืนขออีกรอบนึง
เอามาดูครับเคโรนะครับผมรับปืนอยู่ไหนมาพึ่งปืนครับชั่วโมงนี้ต้องพึ่งปืนเท่านั้น แหมรับมือปืนอย่างพอดเปลี่ยนเป็นหมัดครับแกนโตครับแล้วยังไงเคโรปั๊มยาอย่างนี้แล้ว
ได้
มาครับผมอุทันครับ
ได้เฉย
เพียงเสี้ยววินาทีบอดี้สแลมครับผมแปดต่อ้สามครับคะแนนขึ้นนำครับโอ้โห
อีเอ ย
อย่างนั้นของแก๊งโตครับเก็บทองบีไปได้ครับผมจากห้าคะแนนเป็นสามครับผมเป็นแปดคะแนนเลย
ยังไงฮิโรชิยังไง
นะครับเอาละฮะ
ฮิโรชิยังไม่แพ้ฮิโรชิยังไม่แพ้ฮิโรชิยังไม่แพ้ครับต้องเตือนไว้เลยครับฮิโรชิยังเหลือธง
ยังไง
A ของแก๊งโตให้เก็บอยู่ฮิโรชิต้องโถมไปที่ธง A ให้ได้ไวที่สุดเลยครับเพราะตอนนี้เหลือแค่อีกหนึ่งนาทีเท่านั้นถ้ามีเวลาเก็บ
อืม โตโตต้องคุมต้องต้องการธงเอมึงต้องเก็บธงเอทันไม่มีทางเลือกมึงต้องเก็บเอได้แล้วไอ้เหี้ย
ธงประมาณยี่สิบวิถ้าต่ำกว่ายี่สิบวิอาจจะเก็บธงไม่ทันนะครับต้องรีบไปที่ธงของแก๊งโตให้ได้ครับที่ธง A แล้วธง A โอ้โหยิงมาจากการอ้าวแล้วเข้ามาเก็บเนียนๆเลยครับทาโร่แล้วกิดมองอะไรอยู่รู้หรือไม่ว่าเขาเก็บไปแล้ว
เฮ้ย
แล้วเขากำลังเก็บไปแล้วถึง
ยังไง
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ต้อง
cancel แล้ว
cancel ออกมาเพราะแอนปากฉลามวิ่งเข้ามาแล้วครับ
เก็บสวยเก็บไม่ได
แล้วเก็บใหม่ยังดื้อยังดื้อเอาไปเลยครับไปเกิดใหม่ครับกริดบอกว่าดื้ออย่างนี้ก็รับคำสั่งสอนไปหนึ่งที
้ปืนไม่มา
ครับผมเอาสี่สิบวินาทีสุดท้ายของฮิโรชิครับจะสามารถตีตื้นกลับขึ้นมาสกอร์เสมอเท่ากับแก๊งโตได้หรือไม่ในแมตช์ราวที่หนึ่งครับ
เอาเอาเอาลูกเอา เอาโตฮิโรชิเก็บฮิโรชิเก็บได้หรือเปล่า
ต้องเอาแล้วฮิโรชิ ต้นเกมมาสวยครับปลายเกมต้องเอาหน่อยสังเตแล้วมาเอามาคือตีขึ้นมาเป็นแปดต่อแปดเสมอครับ
ไม่ได้ด้วยอ่ะ ไม่ได้ ไอ้เหี้ยได้เฉย
ยี่สิบวินาทีสุดท้ายมาดูว่าใครจะเก็บธงได้
สิบสองสิบสอง สิบห้าวิ
นะครับผมซึ่งต้องบอกเลยว่าฮิโรชิต้องกันเท่านั้นเพื่อตีคะแนนให้เป็นเสมอครับ เออเพราะว่า cooldown ของแก๊งฮิโรชิ
อืม
จบละ
นี่เก็บไม่ได้นะ
น่าจะเสียเสียนะ
เอายังได้อยู่ยังได้อยู่เอา
ไอ้ที่สองสองนะ
เต็มที่ครับเต็มที่อย่างน้อยได้คะแนนเสมอก็ยังดีเอาทางด้านของฮิโรชินะครับผมแล้วแลกกันแบบนี้บอกเลยไม่ต้องเก็บธงแล้วเพราะว่ามันไม่ทันแล้วครับผมและสกอร์เป็น overtime ครับผมแปดต่อแปดครับ
สิบเอ็ดสองสอง แข่งต่อเลยอ่ะมามาดูสองสองสองมา
อืมเอาครับพอเสมอ overtime อย่างนี้ ก็ต้องไปหาผู้ชนะกันต่อไปครับในรอบน็อกเอาท์นะครับ
ครับ
สิบสองต่อสิบสอง ครับ
ที่เราสองว่าใคร
เอาครับตอนนี้ธงไม่มีผลแล้วครับ
คิวอย่างเดียว
ธงจะไม่มีผลแล้วครับต้องคิวล้วนๆเท่านั้นนะครับ แล้วตอนนี้มี
อ่า
airdrop ตกลงมาต้องรอดูว่าทางด้านแก๊งโตจะสนใจหรือไม่เพราะแก๊งโตเดินบุกเดินใส่เดินอัดเข้าไปแล้วแล้วตอนนี้มีการ fight กันแล้วครับที่กลางถนนกลางถนนกลางถนนตอนนี้มีคิวขึ้นมาแล้วครับบลูเอ็กตัดออกไปก่อนนะครับฮิโรชิขึ้นนำไปก่อนหนึ่งต่อศูนย์แล้วมาโดนกันที่แก๊งเคโรแก๊งโตกลับมาได้แก๊งโตได้สองแก๊งโตได้สามแก๊งโตได้
มาแล้วเรามาเป็นฝูงเลยเฮีย เฮ้ยเขาลุมเขาเขาลงกรุ๊ปได้เลยกว่าโอ้โหเดี๋ยวล้มเยอะจัดเลยโตเยอะจัดเลย อาฮิโรชิได้แล้ว โอ้ยโตล้มเยอะเกินตอนแรกโอ้เรียบร้อยฮะ โอ้โหโตเก็บยับโอ้โหโอ้โหโอ้โหไอ้เฮีย
สี่แล้ว
สี่เคงแซงขึ้นมาสี่ต่อ
ห้า
โอ้ย
หนึ่งเลยครับแล้วแก๊งได้ห้าเลยครับแก๊งโต on fire สุดๆครับเดมี่ทั้งเคโรตอนนี้กำลังคีไม่พักแต่ไบเอามาคืนฮิโรชิแทงตีตื้นขึ้นมาเป็นห้าต่อสามและจังหวะที่ชิปแอนิเมชัน
โอ้ย โอ้ยอาฮิโรชิเอากลับมาเหมือนกันห้าสาม ไม่ไม่แน่โอ้โหไม่รอดละ
ไปแล้วก็สี่ห้าโอ้โหกลายเป็นขึ้นไปเจ็ดเลยครับเจ็ดต่อสี่ครับตอนนี้ผู้
คิว
โอ
เล่นของ
โอ้โห
้ยมือปืน
ทางด้านฮิโรชิเหลือน้อยเหลือเกินแล้วแอนิเมชันไปอีกโตตัดออกไปอีกหนึ่งครับบิ๊กบูมแอนิเมชันใส่โฟเต้ออกไปแล้วตอนนี้ผู้เล่นน้อยกว่าครับสี่ต่อแปดคนสี่ต่อแปดคนเหมือนรวมลุมสองต่อหนึ่งแน่นอนแล้วโดนลุม
จบ เรียบร้อยฮะ
burst เลยครับ
โอ้
อ้าว
บิ๊กบูมตัดไบรท์เอาไปอีกหนึ่งคนตอนนี้เก้าต่อสี่โอกาสที่ชนะเหลือสูงเหลือเกินครับทางด้านของแก๊งโตโอกาสชนะแก๊งโตสูงมากๆต้องลุมต้อง
เรียบร้อยฮะ โอ้โห
burst ต้องลุมต้อง burst สับไปอีก
จบละ
สุดท้าย
หนึ่งครับฮิโรชิตัดไปแล้ว
สุดท้าย
เจ อาร์ เหลืออีกสองคนเหลืออีกหนึ่งคนเหลืออีกหนึ่งคนอีกหนึ่งคนทันไหมทันไม่ทันทันไม่ทันไปไหนแล้วไปไหนแล้วนู่นน่ะสังเตสังเตสัง
โอ้หรือมาเช
โอ้ยโดนยิงด้วย
เต สังโอ้ยสังเตบอกไม่ไหวครับโดนลุมอย่างนี้
<laughs> อ้าวโอเคครับทุกคนครับซ้ำขนาดนี้ไม่น่ามีปัญหาแล้วสังเตแก้ยังไงดีชั่วโมงแบบนี้
โอ้โหแล้วก็ทนนะ สู้ใช่ไหมใจแม่งโคตรสู้อ่ะ
โอ้ทั้งเบิร์ดทั้งคู่มาเชคู่แบบนี้ ไม่ไหวครับแล้วเรียบร้อยครับผมสิบสองต่อสี่
โอ้โห
victory แก๊งโต โอ้โห มันหยดติ๋งครับทุกคนครับเล่นกันจน overtime ครับผมและ เอ็ม วี พี ครับเป็นแก๊งโตครับเคโรครับผมเก็บไปสิบห้า
โอ้โหเคโลสิบห้าตายสาม
kill ตายสามเก็บธงหนึ่งครับ
คองเป็นแผนที่ปราบเซียน
งานคุณภาพด้วยช่างประกอบมืออาชีพ
มัน smd วันนี้ชนะได้กะหรี่เบอร์ตองไอ้เหี้ยอะไรสัตว์
ของสายเก็บธงเลยนะครับเพราะว่าจะธงหันหลังให้ด้านไหนเนี่ยด้าน
ได้กะหรี่เบอร์ตองไอ้เหี้ยอะไรไอ้เหี้ย ไม่เปิดแชทข่าวด้วย
ไปอาบน้ำมาครับ
เพิ่งตื่นเพิ่งตื่น
หลังเล่นธนาคารเสร็จ
ดี
อาบน้ำทำนู่นทำนี่เรียบร้อยแล้ว
อืม
นอนตอนไหนหรอผมนอน ตีห้าหกโมงเช้าแล้วมั้ง ไปเล่นกอเลียสมาผมติดกอเลียสเนี่ยตอนเนี้ย
นั่นแน่
อันนี้อันนี้ที่ผมเปิดโหมดโหมดสีขาวเนี่ยเอาไว้ให้เชียร์ดีนะ
นี่
โอเคไหม
โอเค แต่ผมอะนอนร้องนอนร้องไห้เออ
มามาผมไปอาบน้ำทำนู่นทำนี่กินข้าวมานิดหน่อยครับ
ซีซีเป็นโอตัวเก่งไง
ติดสาวหรือเปล่าอืมนิดหน่อยครับ ติดนิดหน่อย
ไม่นิดไม่นิดหรอก ไม่นิด
ตาวันนี้รถถังอยู่ตึกใบหยกแล้วมันเกี่ยวอะไรกับกูกูไม่ได้กลัวหรอกเออจะมาก็มาเถอะ กูกระทืบแม่งหมดน่ะ
โอ้โห
รถยงรถอะไรก็ไม่รู้อ่ะเอาเป็นรถจักรยานน่ะอีป๊อปเลยแหละ จะไปดูน้องๆใน ที เอส ก่อน
Channel switched.
ให้น้องไปคุยกันแล้วกันที่เป็น
ไหนไหนไหนน้องๆอยู่ไหนวะ มาให้มาให้พี่ให้กำลังใจดิ
ชอบให้บอล reaction ปั่นดีก็เฮียละ เดี๋ยวบางคนบอก reaction จนมาลีมาหาเลยเหรอโอ้โห
Sound muted.
เขาเล่นกันตั้งไหนแล้วไอ้เฮีย
กูอ่านตรงนี้ก็ได้กูไม่ต้องเอียงคอเลยเหี้ยปวดคอ แม่งให้กูหันขวาไปทางขวาทางซ้ายทางขวาทางซ้าย เย็ดแม่เดี๋ยวดูน้องๆเนี่ยวันนี้ ชนะเลี้ยงกะหรี่เบอร์ตองดีกว่า ให้เห็นไอ้คนชื่ออะไรนะไอ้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 เมฆเนี่ยไอ้เมฆอะชอบชอบสาวแบบไซไลน์
โอ้โห
ต้องเลี้ยงน้องมันหน่อย ไม่รู้ว่าให้ไปสักสามสี่พันก่อนแมตช์แรก
โอ้โห ต่อคนเหรอ
อยากสมัครสมาชิกครับ อยากสมัครสมาชิกครับไอ้นี่ปากตอแหล มึงมึงสมัครมึงสมัครเป็นมึงก็สมัครตั้งนานแล้วครับมึงไม่ต้องมาเม้นหรอกเนาะอย่างเงี้ย
ไอ้เหี้ยสามสี่พันนี่ให้ให้
ขนาดแม่มึงยังไม่เชียร์มึงจะไหวปะแม่บอกไอ้มาลีมันปอด
ดูไว้ไหมบ้าจังนะ กูก็ต่อยแม่เด็เป็นไรอ่ะ ก็กูไปต่อยแกเนาะแกก็เลยไม่เชียร์กูธรรมดาแหละ
แต่ละคำ
แกก็ต้องหาคนแบบ
แต่ละคำพูดมันนี่นะ
แก้แค้นกูนิดหน่อยอ่ะ มันแข่งอย่างวะเนี่ยเดี๋ยวกูดูใน นี่ดิ
มันเป็นคอนเทนต์หรือมันเป็นเป็นยังไงวะเนี่ย
ตาเท้า
สับพวกกันเองนี่แหละมันที่สุดละเออ
โอ้ ฮิฮิโรชิโดนเหรอ
เนี่ยเดี๋ยวมันยิ้มกุ้งกิ่ม
ฮัลโหลครับ อันนี้อันนี้ฮิฮิโรชัยโดนเหรอ
ไอ้เฮียนี่มาอีกแล้ว ที่ไอ้ตัวเดิมเลยนะที่ตอนคุยพอพี่ปอไม่ให้สปอนเซอร์ดอใช่ไหมครับไม่มีรายได้แค่ต้องไปขอสปอนเซอร์น้ำดื่มมาให้น้องๆเพื่อมีรายได้ใช่ไหมครับ บ้านพ่อมึงสี่สัตว์เนี่ยเนี่ยจะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยบอสบอสนี่ตัวดีเลยนะมันรู้ว่ากูดูอยู่นะเว้ยมันจะจี้กู
ใครแทงกูมาบ้านวะเนี่ย
มันจะมันจะจี้กู มันจะมันจะจี้กูทำอะไรกูไม่ได้เลย ตัวเดียวตัวเดิม ควาย
ผมขอดูก่อนแล้วกันวันนี้
รู้ดีนะมึง นี่ถ้ากูพูดบทนี่มึงไม่อกแตก
อยครับโอ้โหบารอนไขไวไขเร็วเหลือเกิน
เฮ้ยตูแข่งแล้วไอ้เหี้ย นี่ถ้ากูพูดบทมึงไม่อกแตกตายไปเลยเหรอไอ้สัตว์ถ้ากูพูดบทเนี่ยไอ้เหี้ย
ทีแรกครับทางด้านของฮิโรชิครับเป็นฝ่ายที่ได้กล่อง airdrop ไป
ใครใช้ในคอมกดสมาสมัครสมาชิกได้เลยครับใช้เออเว้ยไอ้นี่รู้มือเว้ย
นะครับทางด้านของแก๊งโตครับผมก็มา
เอออ่าอ่าอ่าโอเค
ยืนรอนะครับผมในจุดธงของตัวเอง
กูพูดบทมึงอกแตกตายนะ
ข้ามก็เตรียมพร้อมครับทางด้านของฮิโรชิเองก็เตรียมความพร้อมมาเหมือนกัน
ไม่ไหวฮิโรชิอะกูเห็นซ้อมกันแทบเป็นแทบตาย
และรอบนี้เขาบอกว่าเขาจะไม่แพ้แล้วทางด้านของ
ไอ้เหี้ย
เจ อาร์ ครับไม้บ้าอย่าง เจ อาร์ นะครับผมเก็บแก๊งโตไปถึงหนึ่งคน
สุดท้ายวันวันเดียว เล่นน้อยคอย
เหรอ
นะครับแล้วฝั่งต่อฝั่ง
นานจัดอะ
เดี๋ยวหาไปดิ
ตอนนี้นี่ก็แลกกันที่สะพานแล้วครับผมทุกคนเขาเรียกว่าสะพานวัดใจครับนะไม่ขึ้นครับโตไปถึงหนึ่งคน
อ่าใครข้ามมาเนี่ยเสียเสียเลือดไม่พออาจจะถึงกับเสียชีวิตเลย
นะครับแล้วฝั่งต่อฝั่งตอนนี้นี่ก็แลกกันที่สะพานแล้วครับผมทุกคนเขาเรียกว่าสะพานวัดใจครับนะไม่ขึ้นครับ
สะพานวัดใจกับเหี้ยแล้ว
อ่าใครข้ามมาเนี่ยเสียเสียเลือดไม่พออาจจะถึงกับเสียชีวิตเลย
มีเงิน หมื่นหนึ่งโดเนทยังไงครับ
แล้วตอนนี้เคโรตีเข้าไปอีกทีโปเต้โดนหัวเข้าไปแล้วมือปืนอย่างโปเต้พยายามจะกระโดดน้ำหนีไปแล้วจู้ไปแล้ว
หาพ่อมึง ใครกระโดดลงน้ำอ่ะ ไอ้เฮียยังเสีย timing อ่ะเลย
ไหวครับ โอ้เพื่อนที่นอนอยู่ยังไม่ได้ลุกเลยครับแล้วมีการเก็บธงแล้วครับฮิโรชิแต่ยังเก็บไม่ได้ครับต้อง cancel ก่อน
ครับผมมาแปดนาทีครับทุกคนครับนี่มือปืนอย่าง
ใครกระโดดลงน้ำอ่ะไอ้เฮียอย่างลอกเลย
อะไรนะ
แก๊งโตครับหมีครับ
เดินหายไปดิ
นี่เคโรครับผมและสังเกตครับฮิโรชิเริ่มเก็บธงแรกแล้ว เป็นซังเตนะนี่ผมดู
นี่ครับ
อ๋อปล่อยผ่านอยู่แล้วไม่มีอะไร
ไกลๆจะเป็นซังเตนะครับผมแล้วก็มีมือมาเชเต้ที่คอยซ้ำอยู่
ไอ้บารอนนี่
อ้าวเป็นบารอนครับผมสุดท้ายครับไม่รอดครับเจอเดมมี่เก็บไป
โอ้โหเรียบร้อยครับต่อให้ไม่มีปากฉลามนะครับแต่ก็มีมาเช
ตัวเสียมไง
ไม่ไหวแล้วฮิโรชิยิ้มแง่งๆแล้ว
เต้คอยสับอยู่ สับแรงสับดีสับรัวสับร้อยเรียบร้อยครับปิดออกไปเลยครับยังเก็บไม่ได้ครับสำหรับฮิโรชิ
ไอ้ไอ้ไอ้สายฟ้าลงป่าวะสายฟ้าลงป่ะ
ครับผม
ไอ้สายใหม่ไม่ลงนี่ว่าสงสัยไม่ตื่น
ครับก็เคโรครับผมเป็นมือไม้นะครับผมของแก๊งโตนะครับล่าสุดครับเพิ่ง most kill ไปนะครับผมเป็น เอ็ม วี พี อันดับที่หนึ่งนะครับผมในการออกไม้บ้านะครับอย่างของ
เดี๋ยวเราดูแข่งก่อนนิดนึง
เคโรนั่นเองครับฝั่งแก๊งโตครับ
ไม่รู้ใครจับกล้องครับ
นี่คนนี้เลย นะครับ
ถ้าพี่เปิดจออยากจะบังมาเรียดิ
ต้องบอกว่าที่เกมในแมตช์เนี้ยมันมันเงียบเนี่ยนะครับ
พี่ปิดจอ
กูสั่งแก๊ปไปตั้งแต่สองทุ่มสองทุ่มหนึ่งนาทีอ่ะ
ผมก็เป็นเพราะว่าการต่อสู้หรือว่าการเข้าตีมันเข้ายากนั่นเองครับลุงไมเคิลครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
อืม
ยังไม่ถึงเลยเฮีย
เลยทำให้ทั้งสองฝั่งเนี่ยการเข้าเนี่ยต้องมีการคิดก่อนเข้านั่นเองนะครับผม
สงสัยแหกโค้งตายแล้ว
เบิกจับไง
ใช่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 
อุ้ยมันมาไอ้เฮีย
เพราะว่าถ้า
คือ
แก๊ปมา
เข้าเยอะไป
เข้าผี
พอดีเขาไม่ได้ยินเสียงใช่ไหม
เนี่ยอาจจะ
ใช่ครับผีผลามเข้าไปเข้าไปมั่วๆซั่วๆเนี่ยโดนปิดกล่องเอาง่ายๆเลยครับเพราะว่าตอกซอกซอยแทบจะมีแทบทุกตึกเลย
เมื่อกี้กูพูดแก๊ปมาปั๊บเลย แม่งยืนจ่ายเงินอยู่ไอ้เหี้ย เอ็นดีแข่งยังครับมึงเห็นยังล่ะ
อ่าละครับแล้วตอนนี้ก็อยู่ที่
น่าจะไลฟ์แข่งในยูทูบด้วยนะพี่คนดูเยอะ
การวางแผนแล้วครับว่าใครจะทำได้ดีกว่า ไฟแรก
น่าจะไลฟ์แข่งใน YouTube ด้วยนะพี่คนดูเยอะไม่รู้ครับผมทำไม่เป็นมึงก็ถามเขาสิมาถามอะไรกูเหมือนกูทำแบบเป็นทุกอย่างอ่ะกูทำอะไรยังไม่เป็นเลยมึงมาถามอะไรกูเนี่ยกูไม่รู้ มึงก็ไม่บอกพวกไอ้นั่นอ่ะคนที่ไปพลาดอ่ะ
ร้อยเลยหรือเปล่าแต่พยายามเพื่อนพยายามตีอยู่ตีอยู่ตีไปตีมากลายเป็นอาร์ตเก็บได้บาลอนไขวืดไม่พอโดนฆ่า
เฮ้ย
สายฟ้าเล่นตอรี่ดาวทาวเจอลีซออยู่
อีกครับโอ้โห
โอ้โห เล่นตอรี่เล่นตอรี่อะไรนะดาวเทา แต่น้องๆนั่งแข่งอีสปอร์ตเนี่ย แพ้เกมแรกเลยนะ กวยไอ้เหี้ย
เจ อาร์
กูงึดชิบหายเลย
นี่ตรงนี้นะไม้นะตัวนี้ไม้นะผมบอก
รถถัง
น้องๆ
เลยไม้
มึงจะ
ซ้อมเป็นแทบตาย
ตัวนี้ต้องระวังนะ
มาสู้อะไรกับมูฮัมหมัดมาลี
นะครับมาดีครับคนนี้มาดีเห็น
อืม
แชมป์โลก
ถูกต้อง
เขาบอกกันในทีเด็ดครับ
แฮปปี้เวท
ถูกต้องครับ
ฮิโรชิ เจ อาร์ ครับผม
เอออ่ะเดี๋ยวรอดูทีเด็ดเลยนะจะเด็ดจริงหรือไม่
นี่ นี่เหมือนกัน แก๊งโตก็เหมือนกันครับ
นะครับเอาแล้วไหลเข้ามาแล้ว
เอาหน่อยเว้ยแก๊งโต
ไหลเข้ามาแล้วไหลเข้ามาแล้วครับไหลเข้ามาแล้วแก๊งโตครับที่อยู่มุมแดงแต่ใส่เสื้อสีน้ำเงินครับพยายามเข้ามาที่ธงน้ำเงินของฮิโรชิครับ
รู้รู้หน่อยว่าใครรุ่นรุ่นโตอะไรอย่างเงี้ยเอาหน่อยดิ สวยสาวไปน้อง อ้าวเย็ดแม่ไปเปิดเขาไอ้เหี้ยล่วงเอง
แล้วตอนนี้ตัดออกไปหนึ่งแล้วครับฮิโรชิ เจ อาร์ ตัดคิวออกไป
ไอ้เหี้ยหมวกแดงอ่ะ
เซโนริวนะครับ
ไปเปิดเขาก่อนไอ้เหี้ยเขา
อะไรนะ
ตัดออกไปหนึ่งคนแล้วเคโรได้คีคืนมาเคโรได้
สวนทีเดียวล่วง
double kill เคโรได้สองคนแม้แต่มี
ว่าเคโรมันเอาดีมันเอา
คืนมาได้อีกหนึ่ง
ลำจัดเลยเหี้ย
สุดเหมือนกันนะ
ไม้ครับเท่ากับว่าไม้ได้เล่นสามคนเนี่ยพลัง damage พลังพลังทำลายล้างสูงมากๆแล้ว
ไปเปิดเขาไอ้เหี้ย
เจ อาร์ โดนตัดออกไปแล้วคราวนี้ยุ่งแล้วครับมืออาชีพมือฆ่าอย่างฮิโรชิโดนตัดออกไปแล้วแล้วธงของทางด้านฮิโรชิรู้สึกเหมือนว่าจะว่างแล้วมือปืนตัวล้วงถึงข้างหลังแล้วปอเต้จะเอาตัวรอดได้ไหมเพราะว่าตอนนี้ไม่มีเพื่อนมาช่วยเลยต้องยิงตัดอย่างเดียวพอครับ
อือหือ
แล้วเคโรครับผมก็ดันเข้ามาลึกขนาดนี้ครับ
โอ้ยเคโรถือไม้อะ
โดนยิงมาแล้วทอยยังไงจะมาเก็บธงแต่เอาไม่ไหวครับโดนปากฉลามเบิร์ดไปถึงสองคนและมือปืนอย่างฮิโรชิยิงฟรีอย่างนี้มาครับนี่เจ
โอ้โห สวยน้อง
อาร์ ครับ เจ อาร์ เจอกับเคโรครับโอ้โหนักฆ่ากับนักฆ่าเจอกันครับแล้วไมเคิลใครจะอยู่ใครจะไป
มันได้ปากสามเลยเหรอ
อืม
จังหวะนี้ ยังไงเอา
ขอขอเสียงเชียร์เอ็มดีหน่อยดิเร็วๆ
แลกกันแล้ว แลกกันแล้วแลกกันแล้วมา
เร็วกะหรี่เบอร์ตองสายหลายให้น้องๆ
มามึงกูคนทีมึงกูคนทีฉันและเธอตีมาแล้วโอ้
โอ้ไอ้นี่ล่วงอีกแล้วไอ้
แตก
เคโร
หมวกแดงล้วงล่วงอีกแล้ว
โอ้ย
ยังไง
คุณทีผมทีคุณทีผมทีคุณทีผมที
ไอ้หลุยไอ้หมวกแดงที่อยู่ฮิโรชิไปเปิดเขา
โอ้
คุณ
โดนเขาโดนเขาสวนไม่
ย
ผม
เดียวล่วง
โอ้ย
สองทีโอ้
รอบสอง
เฮียเค
ยดู
เพื่อนชุบมาไปเปิด
โรเป็นโหดจังวะ
ผู้ตบครับเคโรผู้ผู้พันเคโรสับไม่ยั้งตีไม่ยั้งชี้ไม่ยั้งแล้วไปแล้วครับได้คิวสบายใจเฉิบกลับบ้านดีกว่าครับตอนนี้ผ่านมาครึ่งทางคิวไปแล้วห้าคิวครับ
เขาอีกล่วงอีกแล้วเนี่ย ไอ้เหี้ย กล้วย
ครับผม
แต่แต่ยังธงยังเก็บไม่ได้นะครับที่สำคัญเลย นะครับผมอ่ะแล้วตอนนี้มาดูที่ธงของฮิโรชิยังนัวครัวซองกันอยู่นะครับฮิโรชิสูตรชุดสีขาวจะเยอะกว่าจะดูเยอะกว่าสีน้ำเงินอย่างแก๊งโตแต่เคโรยังไม่ตายยังไม่ไปไหนครับตอนนี้
เฮ้ยมึงมึงมึงจับไอ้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 ภาพหมวกแดงดิกูอยากเห็นเนี่ย
อุ้ย
ทางด้านแก๊งโตยังไม่เก็บนะพยายามเคลียร์ออกไปให้หมดก่อนยังไม่เก็บธงนะครับยังไม่รีบพยายามเคลียร์ทางด้านฮิโรชิออกไปให้หมดก่อนแล้วเคโรชิออกไปอีกหนึ่งแล้วครับโอ้โห
โอ้โห
เรียบร้อ
อ่ะและเป็นด้านของแก๊งโตครับผมได้ธงขึ้นมาห้าต่อศูนย์นะครับผมมาแล้
ย ดาวเท้าสนั่นสะเทือนเลยดิ ฟ้าเอ ย้
ว
ฟ้าได้มาดูในเมืองเอ้ยมาดูแข่งบ้างไหมเนี่ยน้อง
เคโรที่ต้องบอกเลยว่า เป็นไม้ที่เข้าได้
น้องเองไปซ้อมมาเป็นเดือนสองเดือนอ่ะก่อนอีสปอร์ตจะแข่งอีกอ่ะ
ออกได้อยู่เป็นไม่ตายนะเมื่อกี้จากมุมที่เขาจะเสียชีวิตนะครับผมนะ
แต่อันนี้กูเห็นมันซ้อมแค่
ยังสามารถออกมาได้อยู่
อาทิตย์เดียวเอง
นะฮะและยังเก็บคิวได้อีกนะครับผมนี่คือครบเครื่องครับทางด้านของแก๊งโตเคโรนั่นเองครับ
สงสัยแผลมันดีกว่าว่ะน้องเนาะหรือว่าตัวนักแข่ง
เอาครับตอนนี้พอได้ธงออกมาแล้วภารกิจเสร็จสิ้นโรเจอร์แดดกลับบ้านเลยครับทางด้านแก๊ง
ถ้าเปรียบก็ เหมือนเลสเตอร์กำลังจะตกรอบเลยเนี่ย
<laughs>
โตส่วนใครที่เสียชีวิตไปเกิดใหม่เอาแล้วนี่ยังเหลืออีกหนึ่งคนบิ๊กบูมหนึ่งไม้อีกหนึ่งคนครับของแก๊งโตที่ทางด้านฮิโรชิให้โอกาสเล่นเต็มๆให้โอกาสเล่นเต็มๆครับสำหรับสามไม้ของแก๊งโตโอ้โหสร้างปัญหาให้ฮิโรชิแล้วครับเพราะว่าทางด้าน
ฮิโรชิอ่ะ ฟังเต เดี๋ยวมึงเจอหลุยมือสนับกูวันนี้
ปากฉลามสามคน ของทางด้านฮิโรชิยังลำบากอยู่เลยครับตอนนี้ยังตัดไม่ได้ครับแล้วตอนนี้พยายามจะเข้าไปที่ธงของแก๊งโตแล้วครับแต่เป็นธงของเอ้ยธงของตัวเองนี่นี่นี่
มีเปิดแทนกันจริงก็เฮี้ยละ
<laughs> ทงของตัวเองดิ
นี่นี่มาแล้วมาแล้วแก๊งโตเนียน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 
ไอ้ดอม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 
เออ
เนียนใช่ไหมเนียนใช่ไหมเนียนใช่ไหมซังเตซังเตบอกไล่ออกไปไล่ออกไปก่อนครับ
ลีโอ
สองสองเลย
แม่
แหมจะไปไล่เขาแต่สกอร์โนนเขานำอยู่
ยืนเนียนเลยตรงนี้
ต้องบอกว่าทางด้านของทรัพยากรก็มีจำนวนจำกัดนะครับผมถ้าเกิดว่ายืนเลือกที่จะไฟหรือว่าป้องกันนานไปเนี่ยนะครับผมเพนเขาอาจจะหมดได้นะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วการจัดการ
ห้าศูนย์ศูนย์ต่อห้าเนี่ย
มันทำไมอ่ะมีมี
ของเรื่องทรัพยากรครับอย่าให้ขาดครับตรงนี้ทั้งสองแก๊งเลยนะครับปั๊ม
story ด้วยเหรอ
มันไม่ทันแล้วพี่เอ้ยสองนาทีแป๊บเดียวอ่ะ
ยามั่วไม่ได้ นะครับผม อ้าวเต็มที่ครับ
เต็มที่ครับ
นอกจากมันจะออินอ่ะ
เต็มที่ครับระวังที่เต็มครับเพราะว่าตอนนี้ทางด้านแก๊งโตพอนำแล้วเขาก็กลับธงของตัวเองแล้วครับสบายใจเฉิบครับนำไปห้าคะแนนทางเดียวที่ฮิโรชิจะเสมอได้คือต้องเก็บธงห้าธง
ดันเข้ามารวมทีเดียว
A ธง A นะครับธงห้าคะแนนให้ได้เท่านั้นนะครับเพราะว่าถ้าเก็บธงสามคะแนนมันจะต้องเสียเวลา
เนี่ยมันมันหลุดอีกแล้วเนี่ย ไอ้ซังเตมันหลุดควย
cooldown ไปอีกหนึ่งนาทีเอาละครับตอนนี้ Blue X ยังนัวกัวซองโดนเคโลเก็บไปอีกหนึ่งครับโอ้โห
อุ้ยไม้เดียว วันป๊อกไอ้สัตว์
อ๋อเห
แล้ว
ไอ้เค
รอ
คิมเสริมมาอีกหนึ่งครับเซนริวโดนตัด
โลนี่น่าน่าจับเข้ามาเอ็มดีเนาะ
อ๋อเจอที่ดาวเทาเหรอ
ออกไป แล้วกลายเป็นว่ายิ่งคิวได้ยิ่งความมั่นใจยิ่งมายิ่งบุกเลยครับเหลือแต่ธง B แล้วครับของฮิโรชิเพราะว่าธง A ทางด้านแก๊งโตเก็บไปแล้ว
ไม่เคโรมันเก่งนะ
ดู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 อุ้ยแม่งเก็บคิวเพื่อนด้วย
ก็เหลือแต่ธง B ก็เลยมาถมกันอยู่ที่ธง B แล้วบิ๊กบูมตัดไปอีกหนึ่งครับแต่ เจ อาร์ ยังตัดออกไปได้เคลียร์ออกไปได้หนึ่งคนครับแต่พอตัดไปหนึ่งคนมาอีกหลายคนเหลือเกินครับตัดไม่พอตัดไม่พ้นครับจีโน่พยายามยิงช่วยเพื่อนอยู่แต่ตอนนี้ยิงไปยิงมาทำไมมันมาเยอะเหลือเกินโดนยิงสวนหงายท้องตึงเลยครับตอนนี้
โอ้โหเสียงเกา จีโน่ <laughs> โดนสวนหงายท้องตึง
ครับผมนะเหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีห้าสิบวิสุดท้าย
ไอ้เหี้ย เนี่ยโดนสวนหงายท้องตึง
บิ๊กบอมครับผมได้จับไม้มาแล้วครับอ่าเป็นแก๊งโตนะที่ถือไม้ถึงสามเลย นะครับผม
อืม
เอ้ายังไง
ใช่ครับเพราะว่า ฮิโรชิแกไปแก้เกมมาดันไปแบนปากฉลามถึงสามครับแต่ยังไม่ทันได้ถึงธงเขาเลยครับเจอไม้ของทางด้านแก๊งโตบุกเข้ามาก่อนครับกลายเป็นว่าไอ้เรื่องที่จะไปตัดปากฉลามไม่ให้เขากันธงยังไม่ทัน
<laughs> เย้มือปืนมันป๊อกว่ะ
จีโน่เหรอ
ได้ใช้เลยครับธงของตัวเองโดนเก็บไปก่อนแล้วครับ
มือปืนมันป๊อก
จะบุกเข้าไปหาเขาก็บุกไม่ถึงครับเพราะว่าโดนไม้
เคโรคุยในเมืองหน่อยนะอันนี้นะเคโรก็คุยในเมืองเหมือนกันนะ
ภูแต่ละคนที่ตัดออกไปครับแล้วดูครับโอ้โหฮิโรชิเคลียร์ออกไปอีกหนึ่งครับไบรซ์แล้วตอนนี้เวลาเหลือหนึ่งนาทีสุดท้ายครับ
ไม่ต้องเอ ไอบิ๊กบูมไม่ต้องปั๊มยานะน้อง
ในเมื่อเคลียร์แก๊งโตออกไปได้แล้วต้องเป็นเกมบุกของด้านฮิโรชิต้องสร้างบ้างครับเพราะว่าแก๊งเกมบุกตอนนี้ต้องเก็บธง
อุ๊ย อุ๊ย
A ได้เท่านั้นเพราะเหลืออีกหนึ่งนาทีเท่านั้นถ้าเก็บธงสามคะแนนไม่ทันแน่นอนครับตอนต้องเสีย cooldown อีกทีครับแล้วตอนนี้กำลังไปเก็บธงอยู่ครับสำหรับฮิโรชิต้องโถมไปที่ธง A ให้ได้ครับ
มันโถมมันโถมไปแต่เลขแล้วนี่มันไม่โถมมาดิ
ครับผมและหนึ่งนาทีสุดท้ายครับทางด้านของ ฮิโรชิจะยังไงแก้ได้หรือไม่ได้
เอ็มดีแข่งคู่ต่อไปครับหลังจากนี้จบเนี่ยแข่งเลย
มาแล้วเอาฮิโรชิมาแล้วธงมาแล้ว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับห้าต่อห้าหรือไม่เอาแล้วเริ่มเก็บใหม่ครับเพราะ
เดี๋ยวดูมือ มือสนับดาวลูกไก่ของเราดีกว่า
ไอ้หลุย
เจอาเพิ่งเสียชีวิตไปและมานัวกันตรงนี้ต้องวัดใจแล้วสามสิบวิสุดท้ายของบลูหัวแข็งแบบนี้ปากฉลามอยู่ไหนแล้วไม่ไหวครับผมเจอคิม
ไหวยืนเก็บยืนเก็บแบบนิ่งๆก็โดนเนี่ย
คริบูเข้าไปครับมาธงไม่สำเร็จครับ
ไอ้เหี้ย
เอาละครับโอ้โหเห็นจัง
สามสิบวิสุดท้าย
เลสเดลในเมืองมาโก้เคโลมาได้ครับ
เห็นจังหวะเขาเก็บธงนี่ตีเพื่อนตีฝั่งตรงข้ามไม่รู้ว่าขอให้ได้ตีก่อนครับแต่หัวแข็งไม่แข็งไม่สนครับแต่พอออกมาห่างธง
คุยในเมืองอยู่แล้วครับ
ไดมอนด์เฮดเมื่อวานนี้ก็แพ้
โดนไม้แน่นอนครับแล้วกลายเป็นว่าโดนเคลียร์ออกไปหมดเลยครับสำหรับแก๊งฮิโรชิครับและตอนนี้ฮิโรชิกำลัง
ฮิโรชิก็แพ้มันมันมีแต่แก๊งในเมืองโหดๆวะไอ้เหี้ย เอ็มดีแพ้
พี่มาลี
นอน
ไหมเนี่ย
ต่อยกับพี่รถถังวันไหนครับ
สมอยู่ข้างถังขยะอย่างซังเตไม่ฟื้นแน่นอนไปเกิดใหม่เหลือคนเดียวคินลัวอีกห้าวิได้ส่งไปเกิดไปอีกหนึ่งคนครับเท่ากับว่า
วันพระครับวันพระ ขอบคุณครับนันทพัฒน์น้อง ต่อยวันที่สามสิบสองครับ
หมดเวลาไปที่เรียบร้อยแก๊งโตชนะสองต่อศูนย์เข้ารอบต่อไปไปเจอดูไว้เลยครับ
ชนะ วาย
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
ฝาน้องภูมิใจในตัวน้องว่า
ก็ยินดีกับผู้ชนะนะครับผมอย่างแก๊งโตครับแล้วก็เป็นกำลังใจกับผู้แพ้นะครับผมฮิโรชินะครับก็เอ็ม
น้องเลิฟ พี่โคตรภูมิใจในตัวน้องเลยเอาไปสองนิ้ว
วี พี ครับผมทางด้านของ
<laughs>
แก๊งโตครับตั้งแต่คนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สามก็ยังเป็นแก๊งโตอยู่นะครับผมอันดับที่หนึ่งครับเป็นบิ๊กบอมครับผม kill ไปถึงสิบ death สองนั่นเองครับผมคนที่สองครับ
ไอ้เหี้ย
ทำไมเสียไม่ได้นะมึง
เอ ครับ ทีโออี เก็บไปสิบ kill ครับผม death สองเก็บธงศูนย์ครับและคนสุดท้ายครับผม
พี่เปา airdrop พี่
ได้ได้ไปเลยพี่
เค